ด้วย นั่นคือครึ่งชีวิต แล้วถ้าเราอยากรู้ ว่าหนึ่งชีวิต มีค่าขนาดไหน หนึ่งชีวิตของเรา50 60 70 80 ปี มันมีค่าขนาดไหน เราต้องไปถามคนที่อยู่ในกูโบ ถามยังไงอะ ถามเขาก็ตอบไม่ได้ หรือถ้าเขาตอบเราก็ไม่ได้ยิน เออ อาจารย์คนนี้มันพูดเล่นหรือเปล่า ให้ไปถามคนในกูโบ เมื่อไหร่จะได้คำตอบ ใช่ครับ ผมไม่ได้พูดเล่น ไปถามคนกูโบจริงๆ แล้วเดี๋ยวเสียงมันจะออกมา ลองไปถาม นะครับ ว่าชีวิตหนึ่งที่อยู่บนดุนยานี้ แล้วก็ปล่อยผ่านไป โดยที่ไม่อีหม่านต่ออัลลอฮ์ ไม่ภักดีต่ออัลลอฮ์ มีมูลค่าขนาดไหน ไอชีวิตบนดุนยาเนี่ย นะครับ เสียงมันออกมาจากกูโบ เคยได้ยินไหมครับ เสียงจากกูโบ เคยได้ยินไหมครับ ไม่เคยอ่ะ เสียงในกูโบ อัลลอฮ์รู้ว่าพวกเราหูเราไม่ได้ถูกสร้างมาให้ฟังเสียงคนกูโบ แต่อัลลอฮ์รู้ว่าหูเรานี้ถูกสร้างมาให้ฟังเสียงของอัลลอฮ์ได้ อัลลอฮ์ก็เลยเอาเสียงของคนกูโบนั้นมาเป็นเสียงของอัลลอฮ์ แล้วก็เอามาใส่ในสุเราะห์อัสซัจดะห์ เสียงของคนกูโบบอกว่า ร็อบบะนาอับศรนาวะซะมิอ์นาฟรจิอ์นานะมัลศอลิฮันอินนามูกินูน ยาอัลลอฮ์เราเห็นแล้ว เราได้ยินแล้ว อับศรนาวะซะมิอ์นา ฮะ ฟรจิอ์นานะมัลศอลิฮะ ส่งเรากลับไปบนดุนยาเถิดยาอัลลอฮ์ ไอ้พวกกูโบนะที่ดูอาเนี่ย นี่คือเสียงของคนกูโบ แต่อัลลอฮ์รู้ว่าเราไม่ได้ยิน อัลลอฮ์ก็อยากจะให้เราได้ยินแหละ เอามาใส่ไว้ในกุรอาน ร็อบบะนาอับศรนาวะซะมิอ์นาฟรจิอ์นานะมัลศอลิฮะ ส่งเรากลับมาบนดุนยาเพื่อที่ว่าเราจะได้ทำอามัลที่ซอลิฮ์ต่อ อินนามูกินูน แท้จริงแล้วเราได้ศรัทธาเราได้เชื่อมั่นต่อคำสั่งของพระองค์ นั่นคือเสียงของคนกูโบ ทำไมเขาถึงดูอาต้นนี้ ก็เพราะเขารู้ไงว่ามูลค่าของการมีชีวิตบนดุนยานั้นมันมหาศาลขนาดไหน บนดุนยาร้องไห้แค่นะ น้ำตาออกมาแค่เท่าขี้แมงวันเนี่ยสามารถดับไฟนรกได้ แต่ว่าน้ำตา ของคนคนเดียวกัน มันไปไหลตอนที่อยู่ในกูโบ ต่อให้ไหลออกมาเป็นสายเลือดก็ไม่มีประโยชน์ เพราะนั่นไม่ใช่สถานที่ที่จะอามัลต่อไป นั่นไม่ใช่สถานที่ที่จะมาเตาบัต มันเตาบัตไม่ได้แล้วในกูโบ นั่นคือเสียงของคนกูโบ ปรากฏว่าอัลลอฮ์สงสารแล้วก็ส่งกลับมาไหมครับ อัลลอฮ์ส่งกลับมาไหม ไม่ ทำไมอัลลอฮ์ไม่ส่งกลับ เพราะอัลลอฮ์รู้นิสัยสันดานมนุษย์ มันบอกว่ามันจะกลับมาทำ และถ้าส่งกลับมามันก็ไม่ทำอยู่ดี ไม่ต่างอะไรกับคนที่เคยบ่น คนที่เคยด่าท่านจุฬาว่าโอ้โดนยิวหลอกอย่างนั้นอย่างนี้ ปิดมัสยิดไม่ให้เข้ามัสยิด ตามแผนยิว ตามรอยเท้ายิว สุดท้ายพอมัสยิดเปิด ไอ้คนที่เคยด่าจุฬามันก็ไม่เข้ามัสยิดเหมือนกัน คนที่เคยด่าก็ไม่เข้ามัสยิดอยู่ดีมันด่าไปงั้นแหละ ในโซเชียลนี่เต็มเลยด่าจุฬากัน ว่าปิดมัสยิดทำไมแต่พอเปิดมันก็ไม่มามัสยิดที เช่นเดียวกันมันลงไปกูโบถ้าอัลลอฮ์ส่งกลับมาพวกนี้ก็ไม่ทำอามัลอยู่ดี วะลารุดดูละอาดูลิมานุฮูอันฮุวะอินนะฮุมละกาซิบูนถ้าอัลลอฮ์ส่งกลับไปยังดุนยาไอคนพวกนี้ก็จะกลับไปทำอามัลเดิมรุดดู ลิมานุฮู อันฮู วะลารุดดู นะครับว่าอัลลอฮ์บอกว่าถ้าหากว่าเราส่งพวกเขากลับไปบนหน้าดุนยาพวกเขาก็จะกลับไปทำอามัลเดิมๆจะเป็นคนเดิมๆเหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแล้วไอ้ที่สัญญาไว้ในกูโบสนั้นก็โกหกทั้งเพ ว่าอินนะฮุมละกาซิบูนพวกเขาเป็นคนโกหกทั้งเพ เพราะฉะนั้นเวลาที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับเราเป็นเวลาที่มีมูลค่ามหาศาล เวลาของใครของมัน คนหนึ่งจะเอาเวลาของตัวเองไปให้กับอีกคนหนึ่งไม่ได้จะกู้จะยืมไม่ได้ ทรัพย์สินกู้ยืมได้ ขโมยกันได้ ให้กันได้ แต่เวลากู้ยืมไม่ได้ขโมยไม่ได้ รักใครขนาดไหนก็ให้กันไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องใช้เวลานี้ ให้คุ้มค่า ใช้เวลาให้คุ้มค่า ฉะนั้นเรากำลังมุ่งหน้าสู่เดือนรอมฎอน นะครับเดือนรอมฎอนของเราจะเป็นเดือนที่ประเสริฐที่สุด เป็นเดือนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะไม่ให้มารร้ายสักตนหนึ่ง ได้สัมผัสกับบรรยากาศที่บารอกัตของเดือนรอมฎอน บางคนบอกว่าชัยฏอนไม่มีในเดือนรอมฎอน เพราะอัลลอฮ์ต้องการที่จะนะไม่ให้อัลลอฮ์ต้องการที่จะขัดขวางไม่ให้ชัยฏอน มารบกวนอามัลอิบาดะห์ของพวกเราใช่ไหมอัลลอฮ์เอาชัยฏอนไปขัง เพื่อที่ว่าเราจะได้ไม่ต้องโดนรบกวนถูกไหม แต่ผมมองอีกมุมหนึ่ง ผมคิดไปในอีกมุมหนึ่งถ้าอัลลอฮ์ไม่อยากให้ชัยฏอนรบกวนอัลลอฮ์เสกให้มันแข็งก็พอแล้ว ไม่ต้องเอาไปโยนทิ้งในท้องทะเลเอา ไปขังไว้ใต้มหาสมุทรทะเลลึกไม่ต้อง แค่เสกให้มันเพี้ยง ให้มันแข็งมันก็แข็งแล้ว แต่ทำไมอัลลอฮ์ต้องจับพวกมันไปทิ้งทะเล จับพวกมันไปขังไว้ในสถานที่ที่หนึ่ง ใต้มหาสมุทร เพราะอัลลอฮ์ไม่ต้องการให้ชัยฏอนมารร้ายได้อยู่ในบรรยากาศที่เต็มไปด้วยบารอกัตของเดือนรอมฎอน ไม่เพียงแค่ว่ามันจะไม่สามารถหลอกเราได้ ถ้ามันไม่หลอกเราแต่มันแข็งทื่ออยู่ตรงนี้ มันยืนทื่ออยู่ตรงนี้มันก็ยังสัมผัสเดือนรอมฎอนได้อยู่ ถูกไหม แต่อัลลอฮ์ไม่ให้มัน ไม่ใช่แค่เพียงไม่สามารถหลอกมนุษย์ได้แต่มันเนี่ยไม่สามารถที่จะอยู่ในบรรยากาศที่ เต็มไปด้วยกับความบารอกะห์ของเดือนรอมฎอน เพราะฉะนั้นอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเอ่ยถึงอิบลิส11 ครั้ง11 11นะครับอัลลอฮ์เอ่ยถึงอิบลิสในอัลกุรอานคำว่าอิบลิสปรากฏอยู่11 ครั้ง ประหนึ่งว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากำลังจะบอกไอ้พวกอิบลิสนี้ว่าพวกแกได้รับสิทธิ์ ได้รับอนุมัติในการหลอก บ่าวของฉันเนี่ยเพียงแค่11 เดือนนะ และเดี๋ยวพอเดือนที่12พวกแกจะไม่มีสิทธิ์11 ครั้งกับ11 เดือน ครั้งที่12ชัยฏอนไม่อิบลิสไม่มีโอกาสได้ถูกระบุไว้ในกุรอานเป็นครั้งที่12ครั้งที่12ของมันไม่ถูกระบุไว้ในกุรอานไม่ได้รับโอกาส เช่นเดียวกันชัยฏอนไม่ได้รับโอกาสที่จะอยู่ในเดือนเดือนหนึ่งนั่นก็คือเดือนรอมฎอน นะครับ ความประเสริฐของเดือนรอมฎอนไม่ต่างอะไรกับความประเสริฐของการละหมาด การละหมาด อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ นะครับ อะไร ให้ผลบุญคุณค่ากับเราขนาดไหนนะถ้าเราละหมาดญะมาอะห์เทียบกับละหมาดคนเดียว27 เท่าใช่ไหม27 เท่า เดือนรอมฎอนเดือนที่ประเสริฐคืนที่เราทุกคนอยากได้คืนที่พวกเราทุกคน อยากจะทำอิบาดะห์กันก็เป็นคืนที่27เหมือนกัน27ของเดือนรอมฎอนกับ27ที่อัลลอฮ์ให้ในการละหมาดพอๆกัน นะครับพอๆกัน เดือนรอมฎอนเป็นเดือนที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยากได้ยินเสียงกุรอานจากท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอ่านอัลกุรอานผ่านท่านญิบรออีลอะลัยฮิสสลาม ทุกเดือนรอมฎอนอย่างน้อยที่สุด ท่านนบีจะทำการอ่านอัลกุรอาน1คอตัม แต่ว่าคำว่า1คอตัมนี้ไม่ใช่30 ยุซนะครับ เพราะว่าในปีแรกปีที่2ปีที่3กุรอานยังไม่ได้ครบ30 ยุซ ฉะนั้นกุรอานมีอยู่มากขนาดไหนณปีที่1ณปีที่2หรือปีต่อๆไปกุรอานมีจำนวนมากขนาดไหนก็ขนาดนั้นแหละที่ท่านนบีจะอ่านทั้งหมด ง่ายๆว่าก็คือมีเท่าไหนอ่านเท่านั้นไปก่อน แต่ให้จำไว้ว่านบีจะอ่านทุกเดือนรอมฎอนต่อหน้า ครูคนหนึ่ง ครูที่นบีได้รับการ อ่านกุรอานได้รับการสอนกุรอานมาก็คือท่านญิบรออีลอะลัยฮิสสลามไอ้ที่นบีอ่านคนเดียวที่นบีสอนที่นบีอ่านในละหมาดไอ้ที่นบีอ่านอื่นๆนั้นไม่นับอันนั้นแน่นอนว่ามันหลายข้อต่ำแต่อย่างน้อยที่สุดนบีจะอ่าน1ข้อต่ำต่อหน้า อาจารย์ของท่าน อาจารย์ทางด้านอัลกุรอาน ปีละครั้ง ปีละหนึ่งคอตัม นี่ชี้ให้เห็นว่าเราจะอาเลมขนาดไหนเราจะเก่งกาจขนาดไหนเราจะรอบรู้ขนาดไหนก็เหอะ เราไม่สามารถทิ้งครูได้ อย่างที่นบีก็เก่งมากนบีก็เป็นครูเหมือนกัน แต่ว่าปีละครั้งอย่างน้อย นะหันหน้าเข้าหาครูอ่านอัลกุรอานต่อหน้าครู ไม่ทิ้งการอ่านอัลกุรอาน และถ้าสมมุติว่าเราอยากอ่านอัลกุรอานด้วยแต่ว่าเราอ่านไม่เป็นนะ ไม่ใช่ว่าทุกคนจะอ่านเป็นถูกไหม บางคนก็อ่านไม่เป็น แล้วทำไงอ่ะทีนี้ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็อยากจะประทานเราะห์มัตให้กับเราความเมตตา ของพระองค์ความเมตตาของพระองค์นี้ ไม่เคยแบ่ง ชนชั้นวรรณะ ว่าใครอ่านเป็นจะได้เราะห์มัตความเมตตาใครอ่านไม่เป็นจะไม่ได้เราะห์มัตอัลลอฮ์ไม่เคยแบ่งแบบนั้น ได้ทุกคน อ่านไม่เป็นหรืออ่านเป็นได้หมด นะครับได้หมด อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเอ่ยถึงเนียมะห์ อวัยวะเนี่ยความเมตตาของพระองค์ ว่าพระองค์สร้างอวัยวะต่างๆให้กับเรา ปกติพระองค์จะเอ่ยถึงสามอวัยวะ หู ตา แล้วก็หัวใจ ในสุเราะห์อัลมุลกตะบาเราะกัลลซีบิยะดิฮิลมุลกในสุเราะห์อัสซัจดะห์ในสุเราะห์อัลมุมินูนทุกครั้งที่พระองค์เอ่ยถึงเนียมะห์ อวัยวะพระองค์จะเอ่ยถึง3อย่าง แล้ว3อย่างนี้พระองค์จะเรียงลำดับเหมือนเดิมอยู่ตลอดเริ่มที่หูก่อน เริ่มที่หูก่อน ซุมมะซาวาฮุวะนะฟะคฟีฮิมินรูฮิวะญะอะละละกุมุส ช่วยออกเสียงดังๆหน่อย วะญะอะละละกุมุสซัมอะ วัลอับซารวัลอัฟอิดะห์แล้วก็อายะห์แบบนี้ก็มีในสุเราะห์อัลมุลกด้วยถูกไหมกุลฮุวัลลซีอันชะอะกุม วะญะอะละละกุมุสซัมอะวัลอับซารวัลอัฟอิดะห์ หู ตาแล้วก็หัวใจทำไมหูขึ้นก่อนครับ เพราะหูมันทำงานหนัก หูมันจะทำงานหนักกว่า การมองเห็นการได้ยินจะทำงานหนักกว่าการมองเห็น การมองเห็นนี่มันจะเห็นของที่อยู่ข้างหน้าอย่างเดียวนะครับข้างบนไม่เห็นแล้วนะ ข้างบนนี่ถ้าไม่เงยหน้าถ้าไม่เงยหน้าก็จะไม่เห็น ถ้าไม่ก้มลงก็จะไม่เห็นหันซ้ายหันขวาถ้าไม่หันก็จะไม่เห็นถ้าไม่หันหลังก็จะไม่เห็นแสดงว่าตานี่ทำงานอยู่แค่ข้างหน้าแต่การทำงานของหูมันจะ ควบคุมหรือครอบคลุม เอาอีกทีนึงควบคุมหรือครอบคลุมเมื่อกี้ผิดแล้ว การทำงานของหูจะครอบคลุมมันจะไม่มาจากที่หน้าอย่างเดียวมันจะมาจากข้างหลังด้วยข้างซ้ายข้างขวาข้างบนข้างล่างมันทำงานกว้างกว่าเพราะฉะนั้นมันจึงถูกเอ่ยถึงก่อน นะครับ ตอนที่อยู่ในท้องเด็กทารกอยู่ในท้องตายังไม่มองเห็นตายังไม่ได้ใช้งานเลยแต่หูเริ่มได้ยินก่อน ถูกไหม หูเริ่มทำงานก่อน หูนี่มันทำงานหนักกว่าตาถ้าเปิดเพลงมันก็ได้ฟังเพลงไปด้วยถ้าเปิดกุรอานมันก็ได้ฟังกุรอานไปด้วยคือพูดอะไรอยู่ข้างนอกมันได้ยินอยู่ในท้องไอเด็กมันจะได้ยินด้วย แสดงว่าหูเริ่มทำงานก่อนดวงตา เวลาตื่นนอนเนี่ยใครตื่นก่อนครับ ตากับหูใครตื่นก่อนครับ หูตื่นก่อนบางทีตายังหลับอยู่เลย ยังฝันอยู่เลยแต่ว่าหูเริ่มได้ยินเสียงหมาเห่าแล้ว เสียงหมาหอนเสียงมอเตอร์ไซค์ผ่านหูมันจะได้ยินเสียงอาซานมันจะได้ยินก่อนทั้งๆที่ตาเรายังหลับอยู่ มันตื่นนอนก่อน แสดงว่ามันทำงานก่อนตา ระบบการทำงานของมันจะไวกว่า แล้วเวลานอนล่ะใครหลับก่อนตากับหูใครหลับก่อนครับ ตาหลับก่อนถ้าคนฟังอะไรเนี่ยถ้าสมมติว่าผมพูดอยู่เนี่ยแล้วใครนั่งหลับเนี่ยตาจะหลับแต่หูก็ยังได้ยินอยู่ถูกไหม ถ้าใครแอบหลับเนี่ย แต่หูยังได้ยินเสียงอยู่แสดงว่าระบบการทำงานของตามันดับไปแล้วแต่ว่าหูยังอยู่ แล้วอย่างที่บอกเมื่อกี้ตอนเกิดมาเนี่ยหูได้ยินตั้งแต่ตอนอยู่ในท้องแล้ว แต่ตายังไม่ได้เห็น และพอตอนใกล้ๆจะเสียล่ะ ตอนใกล้ๆจะตายอ่ะ เป็นผู้ป่วยติดเตียงนอนอยู่บนเตียงห้อง ICU ตานี่หลับหมอจะเดินไปเดินมาหรือใครมานั่งข้างๆไม่รู้อะไรแล้วแต่ว่าหูจะได้ยินแป๊ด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 มันได้ยินอยู่ตลอด เสียงเครื่องช่วยหายใจเครื่องอะไรต่ออะไรมันได้ยินอยู่นี่แสดงว่าหู เป็นอวัยวะสุดท้ายเลยที่เรากำลังจะใช้งานมัน จนถึงสิ้นชีวิตหูก็ยังอยู่ แล้วก็เช่นเดียวกันหูเป็นอวัยวะสุดท้ายที่เราจะได้รับเราะห์มัตจาก เสียงอัลกุรอาน หูเป็นอวัยวะสุดท้ายด้วย สมมติว่าเราอ่านไม่ได้ แล้วเราอยากได้เราะห์มัตด้วยอยากได้ความเมตตาด้วย จะเอามาจากไหน ก็เอามาจากการฟังนี่แหละ เอามาจากหูนี่แหละ ในอายะห์204 สุเราะห์อัลอาราฟอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ดำรัสไว้ว่าวะอิซากุริอัลกุรอานุฟัสตะมิอูละฮูวะอันซิตูละอัลละกุมตุรฮะมูนเมื่ออัลกุรอานถูกอ่านขึ้นมา เจ้าจงตั้งใจฟัง แล้วก็อย่าเสียงดัง หมายถึงฟังนะอย่าพูดพลางฟังพลางดูโทรศัพท์พลางฟังพลางแบบนั้นไม่ใช่ตั้งใจฟังตั้งใจคือตั้งใจ ไม่ใช่ว่าทำสิ่งอื่นด้วย นั้นไม่ใช่ตั้งใจ ถ้าหากว่าเจ้าอ่านกุรอานไม่เป็นเลยเจ้าตั้งใจฟัง ละอัลละกุมตุรฮะมูนเพื่อที่ว่าเจ้าจะได้รับเราะห์มัตด้วย แสดงว่า ปากก็ไปไม่ไหวแล้วอ่านไม่ได้อ่านไม่เป็น จะดูอย่างเดียวก็ไม่รู้จะดูอะไร ดังนั้นถึงณเวลานั้นไม่ต้องดูละ ฟัง แค่ฟังเนี่ย วะอิซากุริอาเมื่อกุรอานถูกอ่านขึ้นใครอ่านก็ไม่รู้ อาจจะเป็นพ่อตาอาจจะเป็นลูกเขยอาจจะเป็นสะใภ้อาจจะเป็นหลานคนนั้นหลานคนนี้อาจจะเป็นสามีของเราอาจจะเป็นพี่น้องของเราลุงป้าน้าอาของเราไม่ว่าเสียงมาจากไหนเมื่อกุรอานถูกอ่านขึ้นมา หรืออาจจะเป็นเสียงจาก YouTube อาจจะเป็นเสียงจากมัสยิดที่เปิดมาตามสาย เมื่อได้ยินเสียงกุรอานและเราตั้งใจฟังแค่นั้นแหละเราได้รับเราะห์มัตทันที เราะห์มัตได้รับทันที อ๋ออยากอ่านบ้างแต่อ่านไม่เป็นไม่ต้องอ่านใครสั่งให้อ่านนะถ้าอ่านไม่เป็น มีใครสั่งให้อ่านกุรอานโดยที่อ่านไม่เป็นก็อ่านไปเถอะใครสั่งแบบนั้น อัลลอฮ์ไม่เคยสั่งนบีไม่เคยสั่งเฮ้ยอ่านไม่เป็นก็อ่านไปเถอะไม่มีนะครับไม่มีคำสั่งแบบนั้น คำสั่งในการอ่านกุรอานมีอยู่3ระดับ ระดับที่1อัลลซีนะยัตลูนะฮูฮักกะติลาวะติฮักกะติลาวะติคนระดับที่1นี่ก็คือคนที่เชี่ยวชาญคนที่เขาชำนาญอัลกุรอานเขารู้ฮุกุมตัจวีดทั้งหมดคนคนนี้จะต้องอ่านกุรอานด้วยกับฮักของอัลกุรอาน ฮักของอัลกุรอานสิทธิ์ที่จะ ต้องมอบให้กับอัลกุรอานตรงไหนต้องหน่วงตรงไหนต้องลากยาวลากสั้น เขาต้องมอบฮักของอัลกุรอานให้กับอัลกุรอาน อันนี้คือระดับที่1คือระดับโต๊ะครูผู้รู้ต่างๆพวกระดับนี้ไม่อนุญาตไม่ได้รับสิทธิ์ไม่อนุโลมใดๆทั้งสิ้นที่จะอ่านผิด น่านานๆที่อ่านผิดสักครั้งหนึ่งไม่เป็นไรหรอกไม่ได้ ถ้ารู้แล้วก็คือต้องอ่านให้ถูกตลอดนั่นคือระดับที่1คนที่ชำนาญการ ระดับที่2นะครับเมื่อกี้รู้สึกจะเป็นอายะห์ที่124ซูเราะห์บากอเราะห์ถ้าจำไม่ผิด อัลลซีนะยัตลูนะฮูฮักกะติลาวะติ นั่นคือระดับที่1ระดับที่2คนที่อ่านเป็นแค่เฉพาะหน้านั้นหน้านี้สุเราะห์นั้นสุเราะห์นี้ เขาชำนาญแค่เฉพาะสุเราะห์ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สั่งใช้ให้เราอ่านกุรอาน ในสุเราะห์มุซซัมมิลอายะห์ที่20ฟักรออูมาตะยัสซะรมินัลกุรอานจงอ่านกุรอานด้วยกับอายะห์หรือสุเราะห์ที่เจ้ารู้สึกว่ามันง่าย คำสั่งของอัลลอฮ์บอกว่าจงอ่านสุเราะห์หรืออายะห์ใดก็ตามที่เจ้ารู้สึกว่ามันง่าย ถ้าอันไหนรู้สึกยากอย่าไปอ่านอัลลอฮ์ไม่เคยสั่ง อัลลอฮ์ไม่เคยสั่งว่าให้อ่านอันที่เจ้ารู้สึกยากอันที่เจ้ารู้สึกว่าอันนี้ถ้าอ่านแล้วจะอ่านถูกหรือเปล่าอ่านไปเถอะถูกผิดช่างมันเดี๋ยวอัลลอฮ์ตัดสินเองไม่ได้ ถ้าไม่รู้ถ้าอ่านไม่เป็นคืออย่าอ่าน อ่านแค่เฉพาะสุเราะห์ที่อ่านเป็นที่คล่องแคล่วแล้วที่ว่าได้รับการแก้ไขมาจากครูแล้ว ได้ ถ้าอันที่อ่านไม่เป็นแล้วยังอยากจะอ่านนั้นอย่าว่าแต่จะไม่ได้บุญนะครับกลายเป็นได้บาป ถ้าอ่านไม่เป็นแล้วยังตะแบงอยากจะอ่านอย่าว่าแต่จะไม่ได้บุญมันจะกลายเป็นบาป ยกเว้นแค่ สองช่วงเวลาที่อ่าน แล้วไม่บาปฉันอ่านไม่เป็นมันยากสำหรับฉันแต่ว่าอ่านแล้วไม่บาปมันจะมีอยู่สองช่วงเวลาหนึ่งก็คือ อ่านต่อหน้าครู อ่านไอ้จุดที่ยากๆเพื่อให้ครูแก้ไขอันนั้นคือการเรียน มันจะไม่บาป สองอ่านเพื่อที่จะเตรียมตัวไปอ่านหน้าครู คือยังไม่ได้อ่านหน้าครูก็จริง แต่ว่ากำลังจะไปอ่านหน้าครูนัดกับครูคืนนี้หลังอิชาจะไปเรียนนะ แล้วก็ตอนนี้หลังมักริบเราก็ซ้อมก่อน ไอ้ซ้อมเนี่ยถือว่าเป็นการเตรียมตัวเพื่อที่จะไปอ่านให้มันถูกต้อง แต่ถ้าแบบผิดก็ผิดเหอะช่างมันฉันไม่อยากไปเรียนแล้วเรียนทำไมก็ไม่รู้ ไม่เห็นจะได้อะไรไปเรียนอ่านเองที่บ้านก็ได้ อัลลอฮ์รู้แหละว่าฉันอิคลาสขนาดไหนเฮ้ยมันไม่ใช่เรื่องของอิคลาสนะสิ อิคลาสอย่างเดียวไม่พอมันต้องถูกด้วย ไม่อยากไปเรียนครูหรอไม่จำเป็นหรอกอ่านไปเลยผิดผิดก็ช่างมัน เดี๋ยวอันไหนผิดอัลลอฮ์ก็ไปลบลบจากที่จะได้บุญ100ก็ไปลบลบลบออกเหลือสัก20ก็ยังดีเดี๋ยวอัลลอฮ์ลบไอ้ที่ผิดผิดออกเหลือแต่ที่ถูกถูกเฮ้ยไม่มีแบบนั้นไม่มี ผิดก็คือผิด กุรอาน ถ้าไม่ถูกมันก็คือผิดมันจะมาลบ ตัดคะแนนให้เหลือ20คะแนนไม่ได้ เวลาเราสอบในห้องเรียนนะครูจะสอบครูจะตัดอันไหนผิดครูจะตัดออกให้คะแนนเท่าที่ถูกแต่ว่าถ้าอ่านกุรอานผิดก็คือผิด ไม่เหลือคะแนนสักนิดเลย ถึงบอกไงว่าถ้าจะอ่านอันที่เราไม่เป็นอันที่เราไม่ได้อย่าไปอ่านนอกจากว่าอ่านซ้อมเพื่อไปอ่านหน้าครูผิดได้เลยเพราะกำลังซ้อมหรือว่าไปอ่านหน้าครูพอผิดครูก็จะแก้ไขให้ แล้ว ถ้าไม่อ่านอันซูเราะห์นั้นนะซูเราะห์นี้เราจะอ่านซูเราะห์ไหนก็อ่านอันที่เราเป็นนั่นแหละ อ่านอัลอิคลาสอย่างเดียวอย่างอื่นไม่ได้ อ่านอัลอิคลาสนั่นแหละ อ่านไปเลย100 รอบวันละ1,000 รอบอ่านไปเลยคนอื่นเขาอ่านวันละ10 ยุดเราอ่านวันละ1,000 รอบ นั่นคือคำสั่งของอัลลอฮ์คือเจ้าจงอ่านด้วยกับซูเราะห์ใดก็ตามที่เจ้ารู้สึกว่ามันง่าย แล้วถ้าอันไหนรู้สึกยากจะไปตะแบงมันทำไม นะครับ นั่นคือระดับที่สอง สำหรับการอ่านกุรอาน และระดับที่สามล่ะระดับที่สามก็อายะห์เมื่อกี้นั่นแหละอายะห์ที่บอกว่าถ้า อ่านไม่เป็นหรือออกเสียงไม่ถูกแล้วไปไม่ไหวแล้ว นั่นคือระดับที่สามวะอิซากุริอัลกุรอานฟัสตะมิอูละจงตั้งใจฟัง ไม่มีว่าอ่านไม่เป็นแล้วยังให้ไปตะแบงอะไม่มี หนึ่งคือคนที่ชำนาญการให้อ่านให้ถูกต้องให้หมดสองคือคนที่ชำนาญเฉพาะจุดเฉพาะหน้าเฉพาะซูเราะห์ก็อ่านเฉพาะหน้าไปอันที่รู้สึกง่ายก็อ่านไปสามคือถ้าไม่เป็นเลยก็อย่าไปอ่านเลย กุรอานมีทั้งหมดกี่อายะห์นะครับ กี่พันอายะห์นะครับ อ่ะ เท่าไหร่กุรอานทั้งหมดมีทั้งกี่อายะห์ ผู้ชายก็ตอบได้นะครับข้างๆผม 6,000 เท่าไหร่ครับ 6,000 6,000 เท่าไหร่ ฮะ ไม่รู้ ไซไม่รู้อะ ผมพูดใต้ไม่เป็น เมื่อกี้ก็แค่ ลอกเลียนแบบ ลอกเลียนเสียง กุรอานมี 6,236 อายะห์ กี่อายะห์ครับที่ว่ามันเป็นวาญิบที่เราต้องเรียนจริงๆมีอยู่กี่อายะห์ ที่วาญิบเป็นฟัรดุอัยน์ ทุกคนต้องรู้มีกี่อายะห์ วาญิบต้องเรียนเลยอ่ะ มันมีแค่7อายะห์เอง เพราะฉะนั้นอัลกุรอานไม่ใช่เรื่องยาก เพราะอัลลอฮ์ไม่เคยฟัรดูให้เราไม่เคยบังคับไม่เคยบัญญัติว่าให้เราต้องอ่านทั้งหมด30ยุส อัลลอฮ์ไม่เคยบัญญัติว่าเราต้องอ่านให้ได้ทั้ง30ยุสไม่ อัลลอฮ์กำหนดอัลลอฮ์บัญญัติไว้แค่7อายะห์เอง เพราะฉะนั้น แทนที่เราจะรู้สึกว่ากุรอานมันยุ่งยากรู้สึกว่ากุรอานมันหนักหน่วงสำหรับเราจะอ่านยังไงฉันอ่านไม่ได้อ่านได้แค่ฟาติฮะห์ เรารอดแล้ว เรารอดแล้ว เราได้ฟาติฮะห์แล้ว หรือบางคนอ่านฟาติฮะห์ก็ยังไม่ถูก พออ่านยังไม่ถูกตั้งใจจะไปเรียน วันแรกไปเรียนโต๊ะครูสอนว่า อันดับแรกเราต้องเรียนฮุกกลม5ผมไม่ชอบโต๊ะครูแบบนี้ ฮุกกลม5เราอ่านฟาติฮะห์ไม่เป็น เดินเดินไปบ้านโต๊ะครูอยากเรียนฟาติฮะห์วันนี้อยากเรียนฟาติฮะห์ โต๊ะครูบอกอันดับแรกต้องเรียนฮุกกลม5ผมไม่ชอบ ถ้าโต๊ะครูไหนบอกต้องเรียนฮุกกลม5มีอะไรบ้างครับฮุกกลม5ไหนลองช่วยเอ่ยหน่อย มีอะไรบ้างนะตัจวีดเนี่ยฮุกกลม5ฮะ อิซฮาร์ อิดกอม มาอัลกุนนะห์ แล้วก็อิดกอม บิลากุนนะห์ แล้วก็ ฮะ อิกฟาแล้วก็ อิกลาบจะไปเรียนทำไมอ่ะฮุกกลม5เบื่อในฟาติฮะห์ไม่มีอิกลาบที่อ่ะ ในอิกลาบไม่มีอิกฟาในอิกลาบไม่มีอิดกอมมาอัลกุนนะห์จะไปเรียนทำไมอ่ะ เราเอาแค่ฟาติฮะห์ให้อ่านถูกในละหมาดก่อนนี่ เบื่อเพื่อนมาวันแรกเราเอาของหนักๆไปให้เลยเพื่อนก็รู้สึกยากก็หนีกลับแล้วนะ ไปท่องอิกลาบอิกลาบนี่ต้องวางปากเอา ไปยุ่งอะไรกับอัมบีอ่ะในฟาติฮะห์มีอิกลาบที่ไหนอ่ะ อิกฟาไม่มี อิดกอมมาอัลกุนนะห์ไม่มี มัดวาญิบไม่มี มัดญาอิซไม่มี มัดลีนมีไหม มัดลีนมีไหม ฮะ อะลัยฮิม มีเก่ง นึกว่าจะตามผล นึกว่าจะตามผมบอกไม่มีไม่มีเพราะว่าพอเอ่ยอะไรก็ไม่มีไปด้วย กอลกอละก็ไม่เรียนก็ได้ในซูเราะห์ฟาติฮะห์ไม่มีที่ เอ๊ะ มีไหม กอลกอละมีไหม มีไหมกอลกอละในฟาติฮะห์ เอเดบเจเดเตไม่มีหรอ และถ้าวะกัฟมันก็มีแหละอิฮดีนัสซิรอต บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมิลฮัมด ถ้าวะกัฟมันก็มีแหละแต่ประเด็นคือเราไม่วะกัฟพอเราไม่วะกัฟกอลกอละเราไม่รู้ก็ไม่เป็นไรจะบอกว่าฟาติฮะห์มันไม่ยาก ถ้าใครอ่านฟาติฮะห์ไม่เป็นมาเถอะมาเรียน ที่บัยตุลฮามีดะฮ์มีสอน แล้วก็เรียนนี่เรียนอันที่เกี่ยวข้องกับฟาติฮะห์อย่างเดียว เชียรนัยออกไอ้ที่ไม่สำคัญไอ้ที่ไม่ได้ทำให้มันเกี่ยวกับฟาติฮะห์นั้น เราตัดออกให้หมดเจียระไนออกมาให้มันเป็นเพชร มุมนั้นไม่สำคัญตัดออกมุมนั้นไม่สำคัญตัดออกให้มันเหลือแค่เพชรเม็ดงาม มันจะเป็นเพชรเม็ดงามจริงๆอะไรที่ไม่เกี่ยวโต๊ะครู จะเรียนยังไงอะโต๊ะครูเบื่อฟันไม่มี ในซูเราะห์ฟาติฮะห์ต้องใช้ฟันด้วยเหรอ ฮุรุฟฟาไม่มีนะ ฮุรุฟฟาไม่มีนะในฟาติฮะห์ ฟาติฮะห์มีอยู่22ตัวอักษร มีอยู่22ตัวอักษร7อักษรที่ไม่มี ซา บาตาซาซาซานะครับไม่มี ซาไม่มี จีมไม่มีคอไม่มี อะ อะไรนะ <laughs> เอาใหม่ซา จีมคอไซ ชิน ซอแล้วก็ฟา ฟา7อักษรที่ไม่มีเพื่อนไม่เรียนกุรอานมาตั้งแต่เด็กอยู่ๆเรามาให้เรียนมัครอดก่อน ให้มันท่องมัครอด29ตัวอักษร เพื่อที่จะให้เรียนรู้ฟาติฮะห์ทำไมต้องท่อง29อ่ะ เบื่อไม่มีตั้ง7อยู่ ฟาก็ไม่มีทีจะไปฝึกฟาทำไม ถ้าแค่จะเอาฟาติฮะห์นั้นฟาไม่ต้องไปยุ่งก็ได้ คือสิ่งที่กำลังจะสื่อเนี่ยเราจะสื่อว่าเราให้ความรู้สึกง่ายกับผู้เรียน ผู้เรียนจะได้รู้สึกว่าเออจริงเนาะฟาไม่มีงั้นพอดีเลยฉันไม่มีฟัน <laughs> มันพอดีกับฉันนะ แทนที่จะรู้สึก โอ้โต๊ะครูว่าโอ้ฟันไม่มีแล้วฟาติฮะห์จะถูกเรือพันนี่ ฟาติฮะห์จะถูกยังไงถ้าฟาติฮะห์ไม่ถูก แล้วอัลลอฮ์ก็ไม่รับอามัลไม่รับละหมาดและถ้าอัลลอฮ์ไม่รับละหมาด อามัลอื่นๆอัลลอฮ์ก็ไม่รับ เสียหายเลยทีนี้เราไปพูดแบบนั้นทำให้เขากลัว ถ้างั้น นรกก็นรกตะ เบื่อฟันไม่มีทำไงอ่ะ นรกก็นรกตะ อ่ะ ทั้งที่ถ้าโต๊ะครูบอก ไม่เป็นไร เมาะ อ่านฟาไม่ได้ไม่เป็นไรเบื่อฟาไม่มีในฟาติฮะห์ที่ เขาจะได้รู้สึกง่ายขึ้นถูกไหม แทนที่จะรู้สึกว่ามันหนักหน่วงมันหนักอึ้งนั้นมาเลยมาที่บัยตุลฮามีดะห์มาเรียนสบายๆมีลมพัด ไม่ต้องเปิดพัดลมพัดลมนี้ใช้ตอนไหนไม่รู้ <laughs> ตั้งแต่มานี้ลมยังไม่หยุดทีอัลฮัมดุลิลละห์อัลลอฮ์ให้เนียมัตที่นี่ นะครับเราเนียดว่าเราจะตั้งใจเรียน ไปจนถึงบั้นปลายชีวิตของเราทุกคนอินชาอัลลอฮ์ นะแล้วก็สมควรแก่เวลาถ้าตั้งเวลาไว้ก็ สองทุ่มสี่สิบ เดี๋ยวจะมีอิหม่ามมาพูดต่อ แล้วก็ผมพูดผิดพลาดประการใด ขอมาอัฟณที่นี้ด้วย นะแล้วก็ผมชื่ออามานมาจากนาประดู อำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานี ผมเองเรียนจบจากแอฟริกาใต้ แล้วก็ได้เรียนวิชากิรออาตมากิรออาต7กิรออาต10นะครับพวกเราบางคนก็เคยได้ยินบางคนก็ยังไม่เคยได้ยิน เราก็ค่อยๆเรียนรู้กันไป นะแล้วก็ผมสร้างอาคารที่นาบดูนู่นมาก็ประมาณ5 ปีละ ยังไม่ได้เริ่มเปิดสอน หลังเดือนรอมฎอนหลังเดือนบวชนี้ผมจะจัดงานน้ำชาครั้งหนึ่งนะตรงกับวันที่6 เมษายนเป็นวันจันทร์วันจักรี